โลกผันผวน หมุนเร็ว เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ดูเหมือนว่าการเติบโตของเศรษฐกิจโลกกลับแปรผกผัน จากวิกฤตใหญ่โควิด สิบเก้า ที่ถูกซ้ำเติมด้วยความท้าทายจากวิกฤตอาหาร ราคาพลังงาน ส่งผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางปัญหาสิ่งแวดล้อม และความไม่สมดุลที่รอการแก้ไข ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง จึงมีภารกิจเร่งด่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้ข้ามผ่านวิกฤตพร้อมเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ผ่าน สาม keyword ที่สำคัญ Open Connect Balance เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกัน สู่สมดุล Open to all opportunities เปิดประตูโอกาสด้านการค้าการลงทุน เพื่อสร้างความมั่งคั่งสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นำประเด็นเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกมาหารือใหม่ ให้สอดรับกับความท้าทายในยุคหลังโควิด สิบเก้า เพื่อความเป็นไปได้ในการมีเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ ครอบคลุมและยั่งยืนในอนาคต Connect in all dimensions เชื่อมโยงการเดินทางข้ามพรมแดนในภูมิภาคที่ปลอดภัยและไร้รอยต่อ โดยฐานข้อมูลการเดินทางและใบรับรองการฉีดวัคซีน เพื่อฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยว อำนวยความสะดวกการเดินทางเพื่อติดต่อค้าขายธุรกิจ ส่งเสริมความเชื่อมโยงทางดิจิทัล และเตรียมความพร้อมรับวิกฤตในอนาคต Balance in all aspects สร้างสมดุลใหม่ของการพัฒนาเศรษฐกิจบนความยั่งยืน เพื่อให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ด้วยการจัดทำ Bangkok Goals on บี ซี จี Economy เพื่อขับเคลื่อนแผนงานสร้างความยั่งยืนใน เอเปก อย่างเป็นระบบ แม้ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไม่อาจหลีกเลี่ยงผลกระทบที่เกิดจากวิกฤตใหญ่ของโลก แต่ด้วยการผนึกกำลังสร้างความร่วมมืออย่างเหนียวแน่นของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจสมาชิก เอเปก ร่วมแก้ปัญหา ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคด้วยความเข้าใจ จะเปลี่ยนวิกฤตไปสู่โอกาส การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและครอบคลุมคนทุกกลุ่ม นับจากนี้บรรยากาศของการค้าการลงทุนที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยโอกาสจะหวนกลับมา คนไทยจะเดินทางข้ามพรมแดนในภูมิภาคได้อย่างสะดวกและปลอดภัย เศรษฐกิจไทยจะเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมรับมือทุกวิกฤตและความเปลี่ยนแปลง